ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ให้แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง สิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซา บัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวย่อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบอกคิดบ่ฝันว่าฮักสิให้สิเพสะเลเตดอกนี่ไรกลิ่นหอมเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลีให้ซาเด้อให้ตายมือนี้ ให้คนละที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา ทวงสัญญาของข้าจนจอย ไปเด็บจอยบ่หวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน ใส่ว่าสิบ่ทิมกา